วันหยุดแทนที่จะพาลูกไปกินไปเที่ยว ไปซื้อหญ้าให้ม้ากิน อะไรประมาณนี้นะคนข้างบ้านก็พูดมาประมาณนี้ ผมเห็นพ่อแม่ผมทะเลาะกันบ่อย ทะเลาะกันก็เรื่องเดียวเรื่องการพนัน
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเครื่องดื่มกระสู้ดื่มแล้วสดชื่นเพิ่มพลังงานและ PP Cargo International Group สวัสดีครับพบกับช่องหรั่งพระนคร Official นะครับกับรายการฟังเพลินๆกับพี่เอิร์นวัดใหญ่วันนี้พอผ่านมาหลายช่วงหลายตอนละ ตอนต่อไปที่จะเล่าเนี่ยคือเล่าดราม่าบ้างเอาเรื่องดราม่าบ้าง มีไหมเรื่องที่หดหู่หดหู่ทั้งในเรือนจำและข้างนอกมีไหม
หดหูเนี่ยหดหูถ้าในเรือนจำเนี่ย มันก็คงหนีไม่พ้นเรื่องเดียวคือเรื่องการสูญเสีย
อืม
การสูญเสียก็คือว่าเราเข้าคุกเนี่ยเราสูญเสียแน่ๆแล้วคืออิสรภาพ
อืม
แต่นั่นเรารับได้เพราะเรามันเป็นชะตากรรมของเราเนี่ยแต่การสูญเสียที่เราไม่คาดคิดอย่างเงี้ย
อืม
อันนั้นมันหดหู่ อย่างกรณีเข้าคุกมาติดคุกแล้วเรา มีคนรักมีแฟนอยู่ข้างนอกเนี่ยไอ้กรณี เมียลื่นเมียทิ้งเนี่ย อันเนี้ยพอเข้าใจ
อืม
ไม่มีใครเขารออยู่แล้ว ส่วนใหญ่นะ
อืม
ระหว่างที่รออาจจะมีคนรอก็มีแหละแต่ว่าส่วนใหญ่ผมเห็นไม่ค่อยรออันนี้เป็นภาพจำเรารู้ชะตากรรมอยู่แล้วถ้าเมียจะทิ้งเมียจะไปเนี่ยไม่แปลก
อืม
แต่ว่ากรณีสูญเสียแบบว่า พ่อแม่เนี่ยเป็นอะไรที่โอ้โหหดหู่ ยากที่จะทำใจไม่ว่าจะเป็นข้างนอกหรือข้างใน
อืม
ผมเข้าคุกเนี่ย รอบสองมั้ง ผมมีแบบว่าประเด็นดราม่าคือว่า รอบแรกๆนะ พ่อผมจะไปทุกที่
อืม
สมัยผมติดคุกนะ ตั้งแต่โรงพักใต้ถุนศาลเรือนจำเนี่ยผมจะได้เห็นพ่อผมจะไปให้กำลังใจผมเสมอ
อืม
ผมจะผิดจะถูกแล้วแต่พ่อผมจะมาดูผมเสมอ จนมาเป็นรอบอีกรอบหนึ่งเนี่ยผมไม่เข็ดผมเข้าไปอีก ก่อนที่ผมจะเข้าไปเนี่ยพ่อผมก็ ด่าผมทุกวันอะไรผมทุกวันเหมือนผมออกจากคุกแล้วไม่สำนึกอ่ะ
อืม
พอผมเข้าคุกไปอีกรอบเนี่ยพ่อผมไม่เคยมาเยี่ยมเลย
ไม่เคยไปเลย
ไม่เคยเลยแต่ความรู้สึกเราตอนนั้นเรากลับไปคิดว่าโหรอบนี้พ่อกูไม่รักกูเลยพ่อกูไม่เอากูเลยไม่เคยมาดูกูเลย
อืม
แม่ยังมีมาบ้างมาดูบ้างแต่แม่ผมไม่ค่อยว่างหรอกแม่ผมขายของตอนนั้นเนี่ยถ้าเขามาทีเขาคือเขาต้องหยุดงาน
อืม อ่า
หยุดปิดกิจการที่ร้านซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลเนี่ย แต่พ่อผมไม่มาดูตอนนั้นความรู้สึกผมแบบ เฮ้ยทำไมพ่อเราไม่ รอบนี้เขาไม่เอาเราเลยจริงๆเหรอวะอะไรเงี้ย
อืม
เวลาเพื่อนมาเยี่ยมหรือคนรู้จักอย่างพี่สาวมาเยี่ยมอะไรใครมาเยี่ยม ผมก็จะถามเขาเนี่ยพ่อผมเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาจะบอกเลยว่าพ่อสบายดีไม่มีอะไร ผมก็ไม่เข้าใจแล้วสบายดีแล้วทำไมไม่มาไม่เคยมาดู
แสดงว่ารอบสองให้ติดนานไหม
รอบสองติดนานติด5 ปี
โอ้โห
ติดเต็มโทษ6 ปีติดไปเต็ม5 ปี
อืม
ติดรู้เรื่องเลยตอนนั้น
อืมอืม
พ่อไม่เคยมาดูเลยความรู้สึกผมก็แบบว่าเฮ้ยพ่อเราไม่รักเราเลยอะไรเงี้ยคิดคือเราไปคิดไม่ดีกับเขาไปคิดไม่ดีกับเขาคิดว่าเขาไม่รักเราอะไรแบบเงี้ยจนวันที่ผมพ้นโทษเนี่ย
อืม
ผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่บอกใครที่บ้านดีกว่า
อืม
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เดี๋ยวออกไปเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย พอผมกลับไปถึงบ้านปุ๊บเนี่ย เริ่มไอ้ที่เซอร์ไพรส์เนี่ยคือผมละ
อืม
ผมกลับไปเห็นพ่อผมเนี่ยในสภาพที่แบบว่าไม่สามารถ ดูแลตัวเองได้แล้ว คือนอนเป็นผักแล้ว
อืม
สารพัดโรคแล้วเบาหวาน วัณโรคอะไรเต็มไปหมดคือพ่อผมนี่คือสภาพนี้คือแบบอาการหนักแล้วเราเห็นแล้วเราแบบรู้สึกสะเทือนใจว่าแบบว่า
อืม
เราไปคิดไม่ดีกับเขา เราไปคิดไม่ดีกับเขาด้วยอะไรกับเขาด้วยคิดว่าเขาไม่รักเราแต่แท้จริงแล้วเขาสภาพเขาเป็นอย่างนี้ถ้าเขาไม่เป็นอย่างนี้เขาคงมาดูเราแล้วอะไรเงี้ยผมไปเห็นพ่อผมแล้วหลังจากนั้น
อืม
ไม่เขาเรียกว่าไม่ถึงเดือนพ่อผมก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาล เขาเป็นเบาหวานเป็นอะไรเงี้ย พ่อผมเป็นเบาหวาน ผมก็คิดว่าโรคนี้เป็นพันธุกรรมด้วย ทุกวันนี้ผมก็เสียวอยู่นะ
อืม
แต่พ่อผมนะผมชอบพ่อผมอย่างหนึ่ง ไอ้สิ่งดีๆที่พ่อผมเป็นตัวอย่างนะ พ่อผมไม่กินเหล้า
อืม
พ่อผมไม่สูบบุหรี่
เออ
พ่อผมไม่เจ้าชู้
เออ
พ่อผมมีอะไรที่มันแบบว่า ไม่เหมือนคนอื่นมาใส่สมองผม
เออ
อย่างสมมุติว่าอย่าง สมมติตอนผมวัยรุ่นนะ ผมก็ตามภาษาวัยรุ่นยุคนั้น วิธีการดูสื่อดูอะไรอย่างเงี้ยดูหนังฟังเพลง ผมก็ตามภาษาวัยรุ่นยุค 90 ก็ เป็น RS Grammy Boy Band
อ่า อ่า
ผมจะฟังแบบนี้แบบนี้เปิดเสียงดังลั่นบ้าน Raptor JR Boy Boy Scout อะไรประมาณนี้นะ
เออ
ชอบ เด็กๆพ่อผมบ่นทุกวัน เฮ้ยมึงฟังอะไรของมึงวะ
อืม
ฟังเพลงบ้าอะไรมึงวะ
อืม
นู่นนี่นั่นบ่นผมว่าผมบอกพ่อไม่เข้าใจผมหรอกใช่ป่ะ เขาดังจะตายวัยรุ่นเขาฮิตกันบอกโอ้ฟังอะไรมึงไม่รู้เรื่องหรอก ฮิตแค่ตอนนี้อีกหน่อยก็ไม่ฮิตแล้ว
อืม
ใช่ป่ะแป๊บเดียวแหละเพลงพวกนี้นี่มึงเอาอย่างนี้ไปฟัง
อืม
ใส่พวกเพลงสากลมาในสมองผม
อืม
Scorpions UFO Black Sabbath
อืม
อะไรทำนองเนี่ย Eagles Bon Jovi อะไรมาใส่สมองผมเต็มไปหมดตอนนั้นนะความรู้สึกผมแบบเอ้เขาเอาอะไรมาให้เราฟังอะไรมึงต้องฟังแบบนี้เขาบอกกับผมว่า
อืม
Rock and Never Die
เอ้ย
ไม่มีวันตายอะไรประมาณนี้นะ เขาบอกว่าแล้วผมฟังเพลงป๊อปใสๆรักหวานๆเนี่ย เขาไม่ให้ผมฟังพวกนี้
อืม
เขาบอกฟังพวกนี้แล้วอ่อนแอ ฟังพวกนี้แล้วจิตใจจะอ่อนแอ
เออ
พวกนี้มันอกหักฟูมฟายเขาบอก
เออ
มึงฟังแบบนี้
อืม
จิ๊กโก๋อกหัก
อืม
พงพัฒน์
อืม
ไมโครอะไรพวกนี้เอาพวกนี้มาใส่เรา ไปไปมาเพลงพวกนี้ช่วยเราได้นะ
เออ
เพลงพวกนี้มันจิ๊กโก๋อกหักนักเลงอกหักเขาไม่ฟูมฟาย
เออ
เขาอะไรมาใส่จนวันหนึ่งเนี่ยพอพ่อผมจากผมไปเนี่ย ไอ้พวกเพลงสากลเพลงอะไรที่เขามาใส่สมองมันเนี่ยนั่นเขาใส่ความเป็นอินเตอร์ให้เรา
อืม
ใส่อะไร <laughs> ที่มันไอเดียให้เราใส่ความเป็นอินเตอร์ให้เราประมาณนี้แต่พ่อผมไม่จะเสียมีข้อเสียอย่างหนึ่ง อย่างเดียวเท่านั้นแล้วมันก็ร้ายแรงด้วย
อืมอะไรอ่ะ
พ่อผมติดการพนัน
โอ
ติ้ดการพนัน ติดแบบว่าติดการพนันชัดเจนเลยแม้กระทั่งชื่อผมยังชื่อนพนัน พ่อผมติดการพนันจริง เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแค่อย่างเดียวเองแต่มันอยู่ที่เราจะมุมมอง
เออ อืม
ถ้าผมจะเป็นอย่างพ่อผมเนี่ย มันก็ไม่แปลกแล้วถ้าพ่อติดการพนันแล้วลูกจะติดด้วยแต่ผมเลือกที่จะไม่เป็น
เออ
ผมเลือกที่จะไม่เป็นเหมือนพ่อผมผมจำได้ตั้งแต่เล็กจนโตตั้งแต่จำได้ผมเห็นพ่อผมเล่นการพนันทุกรูปแบบ
อืม
และผมไม่เคยเห็นพ่อผมรวยเลย
อืม
ไม่เคยเห็นว่าพ่อผมจะรวยจากการพนันเลย
อืม
ที่เห็นก็คือขัดสนตลอด เรื่องจริง ผมเห็นความขัดสนตลอดผมเห็นอย่างเงี้ยบางที เสาร์อาทิตย์พ่อผมจะวันนั้นมันเสาร์อาทิตย์พ่อผมจะชอบไปสนามม้านางเลิ้ง
อืม
พร้อมด้วยกล้องประจำตัวเขาเนี่ย
อืม
เสาร์อาทิตย์เขาอาบน้ำแต่งตัวหล่อเพื่อไปสนามม้านางเลิ้ง
อืม
แล้วก็กลับมาแบบกระเป๋าแฟบทุกวัน
อืม
ประมาณนี้นะ คนข้างบ้านผมก็จะชอบพูดว่าพ่อมึงนี่ดีนะ วันหยุดแทนที่จะพาลูกไปกินไปเที่ยว ไปซื้อหญ้าให้ม้ากิน อะไรประมาณนี้นะคนข้างบ้านก็พูดมาแบบนี้ ผมเห็นพ่อแม่ผมทะเลาะกันบ่อย
อืม
ทะเลาะกันก็เรื่องเดียวเรื่องการพนันเห็นแม่ผมร้องไห้เห็นอะไรเงี้ยแม่ผมจะบอกผมเสมอว่าโตขึ้นมามึงจะเป็นอะไรก็ได้มึงอย่าเป็นเหมือนพ่อมึง
อืม อืม
ผมก็สงสารแม่นะตอนนั้นเนี่ย ผมได้โตมาผมเลือกที่จะไม่เป็นอย่างนี้ดีกว่าผมจะไม่ คือการพนันเนี่ยบางทีนิดหน่อย สนุกสนุกได้แต่ว่าให้ผมไปฝังอย่างนั้นเลยผมไม่เอาดีกว่า
อืม
มันไม่ใช่บ่อเกิดแห่งความร่ำรวยแน่นอน
อืม
ผมเห็นตัวอย่างจากพ่อนะ
อืม
ใครที่ได้รวยหรือเปล่าไงผมไม่รู้หรอกแต่ผมเชื่อว่าการพนันถ้าไม่โกงไม่รวย
อืม
เข้าไปแล้วมันวงการนี้ผมเลยไม่ยุ่งกับการพนันดีกว่าไม่เอาดีกว่าไม่อยากเป็นอย่างนั้น
อืม
ก็เหมือนว่าก็เหมือนเขาก็สอนเราแหละแต่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกจะเป็นอย่างเขาหรือไม่เป็นอย่างเขา
พอเห็นมาโดยตลอดว่าพ่อเนี่ยอยู่กับการพนันมาชีวิตทะเลาะกับแม่วุ่นวายไม่มีเงินเหลือ
ว่า ไม่รวยไม่เคยรวยไม่เคยมีเงินเหลือเลย
และเคยอดอดอยากๆไหม
ถึงขั้นนั้นก็มีเพราะการพนันเนี่ย
เออ
ถึงขั้นเกือบเคยไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ยเพราะเงินมันไปจมกับการพนันหมด
อืม อืม
ประมาณนี้นะ
อืม
นั่นคือสำหรับพ่อผมนั่นคือการสูญเสียด้วยคือพ่อผมก็เสียชีวิตไปแล้วอะไรประมาณนี้
อ่า
ผมยังโชคดีรอบนั้นนะยังได้ออกไปทันยังได้บวชหน้าไฟอะไรประมาณนี้นะ
อืมเออใช่ยังได้ออกไปเจอท่านก่อน
ได้ออกมาเจอก่อนที่เขาจะนั่นนะแต่มาอีกรอบหนึ่งรอบล่าสุดเนี่ยโอ้อันนี้
สักเดือนหนึ่ง
รอบล่าสุดเนี่ยผมมาเริ่มติดคุกมานานแล้ว ติดจนรู้สึกแบบว่า ถ้าเราผมเริ่มมีความรู้สึกติดคุกเนี่ยผมจะไม่เบียดเบียนครอบครัว
เก่ง
ผมจะไม่คิดจะไปเบียดเบียนครอบครัวเพราะเขาไม่ได้สอนให้เรามาติดคุก เราเลือกที่จะเดินทางนี้เองเราต้องรับชะตากรรมแล้วถ้าเป็นไปได้ถ้าผมหาเงินหาทองหาอะไรได้ผมจะส่งให้ข้างนอกด้วย
อืม
ผมคิดแบบนี้ผมติดคุกผมจะไม่เอาครอบครัวมาติดด้วย
อืม
ผมพยายามจะไม่เบียดเบียนผมก็เลือกที่จะไม่ค่อยติดต่อที่บ้าน
อืม
ไม่ค่อยจะทำไม่ค่อยจะไปบรรยายความเดือดร้อนให้เขาฟังเพราะเราทำตัวเอง
อืม
ไอ้จากการที่ผมไม่ค่อยติดต่อทางบ้านเนี่ยทำให้ผมไม่ค่อยได้ข่าวไม่ค่อยได้ข่าวข้างนอกอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
จนมาวันหนึ่ง ผมอาบน้ำกันอยู่ อาบน้ำแบบว่าแอบอาบไม่ได้อาบตามเวลาที่เขากำหนด
นี่อาบในคุกนะเออ
ประมาณว่ายอดจิกโก
เออ
แอบอาบกันมีอาบกันได้ไม่กี่คน
เออ
มันจะมีถังน้ำอยู่ใหญ่ๆอยู่ผมก็จะอาบกันไม่กี่คนอาบประจำจะมีผมมีพวกเพื่อนเพื่อนพวกไอ้มาลิกบ้านแขก
อืมอืม
แล้วก็เบนซ์มือกระดูกเนี่ย
อืม
อาบน้ำกันตรงนี้ทุกวัน แต่วันนั้นเนี่ยเบนซ์เนี่ยไปเยี่ยมญาติ แล้วผมก็อาบกันอยู่เนี่ยแล้วท่านเนี้ย <coughs> ผมก็บอกพวกที่ยังอาบไม่เสร็จพวกเด็กๆที่มันอาบเฮ้ยมึงอาบมึงเก็บน้ำให้เบนซ์ด้วยนะเบนซ์ยังไม่มานะอะไรเงี้ย สักพักผมมองมาให้เบนซ์มาแล้ว ผมเห็นเบนซ์เดินมาแล้วผมมอง เหมือนกำลังถามหาผมอยู่
อ่า
เฮ้ยแสดงว่าต้องมีอะไรไว้ออกไปเยี่ยมแล้วกลับมาถามหาผมเนี่ยผมมองมาเนี่ย
อืม
สักพักเบนซ์เดินมาเจอผมแล้ว เดินมาจับมือผมนะ เอิญเพื่อนทำใจดีๆนะ คิดในใจเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เรื่องดีแล้ว
อืม
เอิญเพื่อนแม่เสียนะ ความรู้สึกเรามันแบบ โอ้โห <laughs> คือแบบ โอ้อะไรวะเนี่ยแบบเมื่อกี้ผมยังเฮฮาอยู่เลยพอบอกแม่เสียแล้วเรามันแบบ
มันฟื้บเลยมันหมดเลยหมดแรงเลย
มันฟื้บเลยมันห่อเหี่ยวมันแบบโอ้โหแทบเป็นลมอ่ะยืน
นี่เจอกับตัวเลยนะเนี่ย
เจอแบบโอ้โหแม่เสีย แล้วแม่ผมเสียเป็นอะไรบอกเบนบอกยังไม่รู้แต่รู้แต่ว่าเนี่ยแฟนตอนนั้นแฟนเบนมาเยี่ยมแล้วบอกว่าเห็นโพสต์อยู่แม่เสียผมรู้สึกแบบ ความรู้สึกเราอ่ะเนี่ยแบบว่า เราแม่งติดแต่คุกนะ ติดแต่คุกเนี่ยไม่มีโอกาสได้ไป อะไรกับเขาเนี่ยจนวันนี้เสียไปแบบเฉียบพลันเนี่ยความรู้สึกแบบ ผมเคยคิดได้นะตอนอยู่ในเรือนจำเนี่ยคิดได้นะ ผมคิดได้รอบนึงผมคิดได้รอบนึงคือว่า ผมมีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเวลาเราจะกอดแม่เราเนี่ย ทำไมเรารู้สึกเขินอายวะ
อืม
แปลกนะคนอย่างเงี้ยมีนะอย่างยกตัวอย่างผมเนี่ยเอ้ยทำไมผมจะกอดแม่ผมทำไมผมเขินวะ ทำไมผมอายแต่เรากอดเพื่อนกอดอะไรกอดได้หมดพอจะกอดแม่ อายซะงั้นอะไรประมาณนี้นะ ผมก็หาคำตอบอย่างเงี้ย มาคิดขึ้นได้มาเจออ่านเจอในหนังสืออะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันเป็นบาปอย่างหนึ่งที่มันติดตัวเรา
อืม
วิธีแก้บาปนี้มันง่ายๆเราก็กลับไปกอดแม่เราก็จบแล้ว
อืม
อันนั้นผมเคยทำสำเร็จกลับไปผมก็ไปกอดแม่ผมได้
อืม
แล้วผมก็ติดคุกอีกเหมือนเดิมพออยู่ในคุกไปนานเนี่ยเราเริ่มคิดแล้ว ระหว่างเวลาที่เราอยู่ข้างนอกเนี่ยเราเคย ทำอะไรให้ใครบ้าง
อืม
เราเคยช่วยเหลือเพื่อน เราเคยดูแลเพื่อนเราเคยดูแลแฟนเราอย่างดีแฟนเราอยากกินอะไร เอาไป แฟนเราอยากไปเที่ยวไหนไปกันแฟนเราอยากได้อะไรได้หมด แต่เราไม่เคยพาแม่เราไปเที่ยวไหน เราไม่เคยแม่เราอยากกินอะไรเรายังไม่เคยคิดจะซื้อให้เขารอบนั้นผมคิดได้ละ ผมกะเดี๋ยวออกไปรอบนี้ เพราะเราแบบว่า เราจะพาแม่เราไปเที่ยวเราจะอยากได้อะไรเราจะให้แม่เราอยากอะไรเงี้ยอยากแม่อยากกินอะไรอย่างนั้นน่ะ พอทีนี้ไม่มีแม่แล้วไง
อืม
มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่ามันค้างคานะว่าเราแบบว่า แม่งคิดได้แต่มันไม่มีโอกาสได้ทำแม่ผมจากไปด้วยมะเร็ง ความรู้สึกผมก็แบบว่า พ่อก็เบาหวาน แม่ก็มะเร็ง สองอย่างเนี่ยผมจะเลือกอันไหน เป็นพันธุกรรมนะ
เออ
ถูกไหม
อืม
สองอย่างเนี่ยหนักทั้งสองอย่างเลยทุกวันนี้ผมก็พยายามออกกำลังอยู่
อืม
พยายามจะนั่นอยู่กลัวเหมือนกันอะไรประมาณ
อ่ะนี่พูดเล่าถึงพ่อถึงแม่แล้วผมมารับรู้ว่าพี่มีน้องสาวใช่ไหมที่ช่วยดูแลตอนพ้นโทษ
ครับผมน้องผมมีน้องสาว
เออเล่าถึงน้องไอ้คนจะได้เห็นว่าครอบครัวมันสำคัญ
ครับผมน้องสาวผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย ดื้อกว่าผมอีก
อืม
แสบกว่าผมอีกแรงกว่าผมอีกคือแบบว่า
อืม อืม
ก็คือว่าดาวร้ายคนหนึ่งน้องสาวผมตอนนั้นนะดื้อมากอะไรมาก น้องผมก็เคยเป็นเหมือนผมนี่แหละ
อืม
แต่ความรู้สึกพี่น้องอ่ะผมจะคอย อะไรที่ขัดขวางเขาได้ผมจะขัดขวาง
อะไรที่ขัดขวางเขาได้ผมจะขัดขวาง
ในทางที่ไม่ดีเนี่ย
เช่น
ถ้าเขาจะเสพผมจะไม่สนับสนุนถ้าเขาจะขายผมจะไม่ค่อยสนับสนุนเขามาก
อ่า
เพราะความเป็นพี่น้องมัน
อืม
ผมเป็นอย่างนี้ผมก็ไม่อยากให้น้องเป็นเนี่ย
เออ
ผมเป็นอย่างนี้ผมติดยาผมก็ไม่อยากให้น้องติด
อืม
ผมขายยาผมก็ไม่ค่อยอยากให้น้องทำคือมันใจเราไม่ไปสนับสนุนแต่บางทีน้องผมมันกลับไปคิดว่า มึงไม่เอากูเลย อะไรประมาณนี้
อืมก็ประมาณว่าพี่ชายอ่ะ รู้ถูกผิดก็ไม่อยากให้น้องนะกระโดดเข้ามาในเส้นทางแบบนี้
ผมไม่อยากให้มันเป็นเหมือนผมอ่ะ
แต่น้องมองว่าโถไม่เอาเลย <laughs> เออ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 
มึงไม่เอากูเลยมันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ คือระหว่างนั้นน่ะแต่วันหนึ่งเนี่ย พอวันหนึ่งเนี่ยอย่างวันเนี้ย
อืม
น้องผมกลับไปสู่จุดที่แบบว่า ดีได้อะ
อืม
ทุกวันนี้ผมบอกตรงผมก็มองน้องผมเป็นตัวอย่าง
เออ
น้องผมมันยังกลับมาได้
คือเขาก็เกค่ายุค่ายาทุกอย่าง
เขาก็เป็นมาหมดเขาก็ทำเขาก็เลิกดื้อๆเนี่ยเขาก็ทำของเขาได้เขาก็กลับมาอยู่จุดที่แบบว่าเว้ยมัน
แล้วเขาก็เลิก
ใช่แล้วทำไมน้องผมมันเป็นผู้หญิงมันยังกลับไปได้มันยังดีได้แล้วผมเป็นพี่มันทำไมผมจะทำไม่ได้
เออ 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 เออ
ถูกไหมน้องผมดีทุกอย่างทุกวันนี้ support ผมหมด
อืม
ขาดเหลืออะไรน้องผมดูแลหมด อะไรให้ผมหมดเงี้ยผมก็กล่าวว่า
ผมไม่ทิ้งพี่ชาย
ใช่น้องผมก็มีไม่เยอะแต่ก็มีให้ผมตลอด
อืม อ่า
ผมก็เลยรู้สึกแบบเว้ยเราแม่งพี่น้องด้วยแล้วเราแบบว่าที่มันน้องผมยังเป็นคนดีได้แล้วทำไมผมจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ผมเป็นพี่ผมต้องเป็นตัวอย่างเนี่ย
อืม อืม
ผมติดคุกน้องผมส่งเสียยันปล่อยนะรอบเนี้ย
อืม
ผมเคยบอกน้องว่าผมมันไม่เคยผมไม่ได้คาดหวังให้มาส่งเสียผมเป็นพี่กูต้องให้มึง
เออต้องดูแลน้อง
ไม่ใช่ว่ามึงมาให้กูผมไม่ต้องเราเหลือกันอยู่เท่านี้สองคนพี่น้อง น้องผมก็ส่งเสียอยู่ยันทุกวันเนี้ย ก็ยังหยิบยื่นผมอยู่
มันเหมือนของพี่ได้น้องไอ้ส่วนผมได้พี่
ใช่
ส่งเสียเหลืออยู่คนเดียวเหมือนกันเออ
แต่พี่น้องผมมีไม่ได้มีแค่สองคน
อืม
คือมีมากกว่านี้แต่ส่วนมากแต่ที่รักกันเนี่ยมีเท่านี้
อืม
ที่เหลือเขาอาจจะมองผมเป็นยังไงไม่รู้ในความสุขของผมผมมีญาตินะ
อืม
ญาติพี่น้องผมมีในความสุขของผมผมมีญาติ
อืม
แต่ในความสุขของญาติผมจะมีผมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้
เออ
อันนี้ผมไม่รู้
อันนี้น้องพี่ก็ถือว่า น่ารักมากปัจจุบันก็ยัง
ดีมากดี
support ดูแล
ทำงานงกๆทุกวัน
เออ
ไม่ได้มั่งมีอะไรหรอกแต่ไม่เคยทิ้งผม
อืมอืมอืม
ไม่เคยทิ้งผมเลย
นี่ก็คือกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดเรามีครอบครัวใช่ไหมเราก็ควรจะ
ครับ ต้องรักษาไว้ต้องรักษาไว้
อืม เออเอาบทเรียนซะหน่อยเลยเอาไหนๆวันนี้มันมีสาระแล้วอ่ะ ฝากถึงคนที่แบบกำลังมีพ่อมีแม่มีอะไรคือผมไม่พ่อแม่ไม่มีพ่อแม่ผมตายเหมือนกันใช่ไหมและพ่อผมเนี่ยตายเพราะว่าผมเกเรมากจนตอมใจตายอ่ะคือตอมใจตายพี่เอาแค่นี้พอเสร็จแล้วผมก็เหลือพี่สาวคนเดียวก็ดูแลผมจนผมกลับตัวได้พี่สาวก็สบายใจก็ไปมีแฟนย้ายไปอยู่ต่างประเทศตัวนี้ผมก็จะมีครอบครัวผมก็คือจะมีภรรยาลูกผมแล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่ของภรรยาผมก็ต้องใส่ใจครอบครัวให้ดีที่สุด
อ๋อ โอเค ใช่ใช่ใช่
เออพี่ฝากซะหน่อย
เขาบอกว่าสายใยมันเริ่มจากครอบครัว
อืม
สถาบันครอบครัวหลักเลือดมันข้นกว่าน้ำอยู่แล้ว
อืม
พี่น้องกันทะเลาะกันยังไงอะไรกันยังไงแล้วแต่ทุกอย่าง มันตัดกันไม่ขาดหรอกเรายังเนี่ยทุกวันนี้ใครยังมีพ่ออยู่มีแม่อยู่เนี่ย
อืม
อะไรที่ยังไม่เคยทำให้พ่อแม่เนี่ยทำซะ
เออ
คือบางทีเราอาจจะทำให้พ่อแม่เสียใจมาเยอะแล้วเนี่ยอะไรที่ทำให้พ่อแม่
อืม
รู้สึกดีได้รู้สึกภูมิใจได้ทำซะก่อนที่มันจะสายอะไรเงี้ย
อืม
พี่น้องเนี่ย รักกันไว้ดีกว่าพี่น้องยังไงอย่าไปทิ้งกันอย่าไปอะไรกันรักกันไว้ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะอย่าไป คือรักษาสิ่งนี้ไว้อะครอบครัวสำคัญที่สุด
อืม
ครอบครัวต้องมาที่หนึ่ง
อืม
อย่างอื่นค่อยๆลองลงไป
ไม่ได้บอกว่าเพื่อนไม่สำคัญนะ
เราต้องลำด
ก็ต้อง ลำดับคัวามสำคัญ
บให้มันถูกต้องลำดับให้มันถูกต้อง
ครับวันนี้คุณจะมีพ่อแม่อยู่ก็พาไปกินชาบูไปกินอะไรนะผมก็ดูแลครอบครัวผมเต็มที่ผมพาดูแลครอบครัวผมเต็มที่
ใช่ อะไรอร่อยอร่อยเห็นไหม พาพ่อแม่ไปกินดีกว่า
อืม
พาแฟนไปกินพาเมียไปกินเงี้ยอีกหน่อยเลิกกันก็เป็นคนอื่น
อืม
ถูกไหม
อืมเอาละครับนี่ก็คือบทเรียนชีวิตจากพี่เอิร์นวัดใหญ่เดี๋ยวเราจบตอนนี้ไว้สักแค่นี้เดี๋ยวตอนหน้าแม่ผมติดใจเรื่องมวยอยู่หลายตัวขออีกสักหน่อยได้ไหม
ก็พอมี
พอมีนะพอมีฝากติดตามด้วยนะท่านผู้ชม